จ้าว่าไงจ้าคุณแม่
FC อยากจะมาให้ช่วยเหลือหน่อย
วาย ช่วยเหลือหน่อยมาว่ามา ว่ามา จะช่วยเท่าไหร่ดีสามร้อยห้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อย
เอาแล้วแต่หนูพอสมควร
อ่ะเดี๋ยวผมดูให้
ป้ามาจากเมืองกาญ
มาจากเมืองกาญมารถอะไร
ค่ะ
ส่วนตัวนี่แหละพอดีหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีไง
อ๋อแม่ให้พามา
ช่วงนี้หยุดยาว ใช
ใช่เพราะว่า
่
เนี่ยไปงองแงกับลูกอีกแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม ไปรอแล้วเดี๋ยวหยุดเธอต้องเธอต้องพาฉันไปนะ ใช่ไหม
ก็อยาก
ถ้าเธอไม่พาฉันไปฉันโกรธเธอนะ เออ ใช่ไหมเนี่ย
พี่พี่เขาพูดไม่ได้พูดแทนพี่นะ
พี่นิ่งอย่างเดียวพูดไม่ได้
ไม่ใช่ตอนนี้คุณแม่กลายเป็นเด็กแล้วไงเมื่อก่อนนี่เขาจะงองแงเราจะงองแงเขาพาไปแต่ปัจจุบันนี้เขาจะเป็นงองแงให้เราเป็นคนพาไปใช่ครับ
พูดไม่ได้ สลับกัน
มาแม่ผมก็เป็นเหมือนกัน
จะเอากูบางกระทิงกับ
นี่กูบางกระทิงเลยเหรอ
พ่อ พ่อเลยสีใช่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะต้องบอกก่อนขออนุญาตพูดนิดนึงตรงเนี้ยที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นพระย่อยยิบนะครับไม่ได้เป็นพระที่มีราคาหลักหลายๆพันหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นหลักร้อยย่อยๆ คราวนี้ ขออนุญาตสอบถามนะต้องการใช้เงินเท่าไหร่ อันนี้ซื้อแบบว่าไม่ได้วัดที่พระแล้วแหละวัดที่ใจแล้ว
ก็ให้ให้เสียไก่ให้ป้าแล้วกัน
โอ้ยอย่าใช้คำว่าเสี่ยใช้คำว่าลูกชายใช้คำว่าลูกชายห้ามใช้คำว่าเสี่ยเพราะเสี่ยดูไกลเลยผมจะไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น
อ่าไม่มีเยอะแล้วออก YouTube ให้เราดูยังชอบ
YouTube ผมทำเพราะว่าผมชอบเฉยๆ ผมชอบเฉยๆแล้วก็ทำให้คนที่อยู่บ้านเหงาๆได้ดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยได้ดูแล้วเพลิดเพลินหรือดูแล้วยิ้มยิ้มแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรอย่างมากกว่านี้
ทำ YouTube นี่ผมไม่ได้
ครับแต่ผมได้ความ เป็นที่คนเอ็นดูเราแล้วก็ลูกค้ามาหาเราเท่านั้นเอง
เช่นหนึ่งในป้าเนี่ยแหละคนหนึ่งแหละ
ใช่
พอเห็นบอกใช่เลยใช่
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดตรงเนี้ยเนี่ยอยากจะถามว่าอยากจะได้เท่าไหร่เอาที่แบบราคาในใจเราอะคือต้องบอกมันไม่ได้แพงมากใช้คำนี้ดีกว่า ถ้าผมตีก็สามร้อยอะไรอย่างเงี้ย ดูเธอตาไม่มันแล้วบอกสามร้อย <laughs> ดูตาเหมือนแบบทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็ให้ให้หนูให้ป้ามาแล้วกันป้าก็พูดไม่ถูกเพราะเรา
ถ้าป้าพูดไม่ถูก
พี่ลองประเมินมาให้คุณแม่สักหน่อยแล้วกัน
เอาอย่างนี้แล้วกันไอ้อย่างเงี้ยพวกนี้มันเป็นหลักร้อยร้อยย่อยๆสองร้อยสามร้อย จะซื้อยังไงดีล่ะครับเนี่ย แล้วบีบบังคับเราด้วยมันแบบกดดันเราแล้วสายตาเนี่ย
ให้เป็นให้เป็นค่าค่าขนมนมเนยค่ารถคุณแม่ไปแล้วกันนะ
มารถอะไรครับเนี่ยมารถส่วนตัวเติมน้ำมันมาด้วย
รถส่วนตัว
รถปิกอัพ
โอ้โหน้ำมันแพงไหมเนี่ย
ก็เอาเรื่องอ่ะเติมไปพันหนึ่งอ่ะก็พอกลับละ
เอาอย่างนี้
น้ำมันกำลังขึ้นเลย
ชุดนี้ชุดนี้ผมซื้อสี่พัน
เออใช่
ต้องบอกว่าวัดใจเลยเพราะว่าอะไรพระมันย่อยยิบ ผมซื้อสี่พัน มาแล้วคราวนี้เราก็จะมาฟังว่าเขาจะว่าไงวัดใจกับเขาก่อน
แม่
แล้วเดี๋ยวอีกสองสามวันป้าจะมากูบางกะทิงกับหลวง
แม่
ไม่เป็นไรอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเอาตรงนี้ก่อน
พ่อ
<laughs> เอามา ถ้าจะซื้อสามร้อยก็ได้นะเจ็ดร้อยพันหนึ่งก็ซื้อได้นะ แต่พอมาบอกว่าเป็นกาญจนบุรีแล้วเนี่ยมันก็เดินทางไกล ถ้าเราบอกสามพันก็บอกไปสี่พันละกันก็เอาสี่พันไปเลยละกันจบๆจะได้ไม่ต้องมาคุยกันเยอะ เอาลองดูนะครับคืออย่างนี้ต้องบอกบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อหรอกแต่ถ้าเกิดลูกค้ามาแบบนี้ผมซื้อให้
อืม
เพราะว่าบางทีบางครั้งเราก็ซื้อมาวางไว้อิเล็กเคขะอย่างนี้แหละ
เอาอีกห้าร้อยได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมน้ำมัน
นั่นไง เนี่ยไงมันเป็นซะแบบนี้เนี่ยแหละ
เดี๋ยวไปเติมอีกห้าร้อยอ่ะ
แล้วดูถ้าไม่ให้โกรธด้วยนะเนี่ย
น่าจะน่าจะโดนแน่ค่าน้ำมันห้าร้อยเอง
โอ้โห นี่จริงๆนะผมบอกให้ไม่มีกำไรหรอกแต่ซื้อเอาใจแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะ
อ้าวซื้อให้สี่พันห้าครับดิวจบงานนี่
โอ้ขอบคุณมากเลย
จริงๆเนี่ยผมมาชอบผู้ใหญ่มาหาเพราะอะไรแม่เราก็อย่างนี้แหละ ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วด้วย
เอาเหรอครับ
ใช่แม่ไม่อยู่แล้ว ตัวนี้ก็ได้แต่อย่างเงี้ยแหละเวลาเขามาหาจะมีประเภทแบบ พาพ่อไปหน่อยสิพาแม่ไปหน่อยสิวันหยุดก็ได้เสาร์อาทิตย์
อื
จะมีแบบนี้มาบ่อยๆซึ่งบางอันก็ทำคลิปลงให้บางอันก็ไม่ได้ทำคลิปลงให้
ม เพราะส่วนมากคงจะเป็นแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้นจริง
เนี่ยแล้วดูดิจะมาขอเราห้าร้อยห้าร้อย แล้วเราจะกินอะไรวันนี้ผมก็ไม่มีตังค์กิน
แล้วแล้วเดี๋ยว โอ
น่าสงสาร้จะตายผมเนี่ยผมจะบอกให้
ป้า
ๆแม่แม่ยาถุงกลับไปไหม
จะเอาอะไร
ถุงไม่ต้องเอากลับไปนะเออพี่
เอาเหรอ
เอากลับสิเอากลับเอากลับไปสิ
จะเอากลับ อ่าเอากลับไป
เออ
เอาใส่ถุงไปใส่ถุงไปเผื่อแกไม่ใช่เผื่อแกว่างให้แกไปนั่งชุดใหม่มา
ให้ ให้แม่มาใส่นี่ละ ให้ ให้ให้คุณพ่อเขาไปเตรียมใหม่ให้คุณพ่อเขาไปใส่ใหม่
สองสามสี่ห้า
เดี๋ยวงวดหน้างวดหน้าจะพาแฟนแฟนม
คุณลุงยังอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
าดู
ได้ยินดี
แปดสิบกว่า
FC ป้า
ยินดี
วันนี้เขายังไม่เ
ขอบคุณมากที่มาหากัน
แปดสิบสามขวบ
ขาชวนเขามา
จริงๆเนี่ยผมจะบอกอะไรให้นะผมไม่ได้คิดถึงเรื่องพระเครื่องเลย
อ๋อค่ะ
คิดแค่ว่ามาหาพอเลย
ขายอ่ะแล้วพี่ดูแลไม่ได้
จริงๆ
ขอให้หนูโชคดี
อยากจะ
คือ
ครับ
นะ
ไม่รู้จะดูแลยังไงอ่ะ
เช่นกันครับคุณป้าขอให้สุขภาพแข็งแรง
พระที่หวง
ค่ะ
ถามว่าตัวผมเนี่ยอยากจะซื้อถูกไหมผมอยากซื้อถูกนะ
แล้วพอมีราคา เอามา
แต่พอมาแบบนี้แล้วมันซื้อถูกไม่ได้หรอก
แล้วก็ประเมินราคามาเลย อย่างเนื้อพระเนี่ย
จริงๆเนี่ยไม่มีกำไรเลยหรอกแทบจะจะขาดทุนก็ช่างมันเพราะว่า
อย่างแต่คุณลุงรู้ว่าพระราคาหมื่นนึงเนี้ย ให้คุณลุงตีราคาไปเลย
ผมเต็มใจให้
หมื่นอย่างนั้นแหละแล้วมาดูพระกัน
ค่ะ
พูดตรงๆ
ผมเต็มใจจะให้
พี่ไม่รู้เรื่องบ้านๆเลยเรามากันเนี่ยแม่เขาอยากจะพามาก็
ใช่ครับใช่เพราะว่าผมเข้าใจว่า
เนี่ยอย่างเงี้ยซื้อสองพันก็ได้พูดตรงๆซื้อสองพันก็ได้ แต่ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวไปกลับบ้านนอนไม่หลับอีก
เดี๋ยวคราวหน้ามาอีกอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ให้คุณแม่เลย
เดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัย
ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ
แค่นี้ก็รักแล้ว
ไปครับ
แค่นี้ก็รักแล้วขอบคุณมากฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต
เดี๋ยวคุณแม่เขาไปดู